ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีครับนักศึกษาและนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีพัฒนาหน้ากากและแถบยางยืดเคลือบตกแต่งด้วยสารเทอร์โมโครมิกเปลี่ยนสีเมื่อผู้สวมใส่มีอุณหภูมิร่างกายสูงขึ้น
ดอกเตอร์นารีรัตน์จริยปัญญา อาจารย์นักวิจัยภาควิชาวิศวกรรมสิ่งทอ สาขาวิศวกรรมจัดการผลิตภัณฑ์สิ่งทอ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเปิดเผยว่าตนและผู้ช่วยศาสตราจารย์สุนีหทัยวศรีวงศ์อาจารย์ที่ปรึกษาพร้อมทีมนักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์ชั้นปีที่สามคือ นางสาววิจิตราควรรับผล นางสาวมนัชยาจำปีศรีและนางสาวคณิษฐาสุวรรณศิลป์ได้ร่วมกันพัฒนานวัตกรรม หน้ากากเปลี่ยนสีเมื่อผู้สวมใส่มีอุณหภูมิสูง การพัฒนาชิ้นส่วนหน้ากากและแถบยางยืดเคลือบตกแต่งด้วยสารเทอร์โมโครมิก ช่วยตรวจสอบในเบื้องต้นได้ว่าผู้สวมใส่มีอาการป่วย หรือมีอุณหภูมิร่างกายสูงเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียสหรือไม่ จากการทดสอบการเปลี่ยนแปลงสีเทอร์โมโครมิกในเบื้องต้นได้นำแถบยางยืดชนิดเดียวกันมาย้อมสารเทอร์โมโครมิก และทดสอบการเปลี่ยนสีในช่วงอุณหภูมิ สามสิบห้าถึงสามสิบแปดจุดห้า องศาเซลเซียส ปรากฏว่าสารเทอร์โมโครมิกที่นำมาตกแต่งนั้นสีน้ำเงินมีอุณหภูมิการเปลี่ยนสีได้ใกล้เคียงกับความต้องการที่จะนำไปใช้งานที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส จะมีการเปลี่ยนสีซึ่งเหมือนอุณหภูมิเริ่มต้นของผู้ที่มีอาการไข้ หน้ากากเปลี่ยนสีนี้เหมาะกับทุกกลุ่มคนที่อยู่ในคนหมู่มาก เพื่อช่วยคัดกรองผู้ที่มีอุณหภูมิสูงออกจากคนปกติซึ่งสอดรับการตรวจวัดอุณหภูมิที่มีเพียงการวัดเฉพาะทางเข้าเท่านั้น โดยหน้ากากที่พัฒนาขึ้นนี้มีราคาสูงกว่าหน้ากากผ้าทั่วไปเพียงแค่ สิบถึงสิบห้า บาทเท่านั้น สามารถซักด้วยน้ำสะอาดและสบู่ได้มากถึง สามสิบ ครั้ง ผู้ที่สนใจสามารถขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง ห้า สี่ เก้า สาม สี่ ห้า ศูนย์ ณัฐวรากีรติธนาพันธ์ ทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีรายงาน
รฟม.แจ้งปิดเบี่ยงการจราจรแยกประดิษฐ์มนูญธรรมระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.แจ้งว่ากิจการค้าร่วม ซี เค เอส ที ผู้รับจ้างงานโยธาอุโมงค์ทางวิ่งและสถานีใต้ดินสัญญาที่หนึ่งช่วงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยถึงรามคำแหง สิบสอง มีความจำเป็นต้องปิดเบี่ยงจราจรทางคู่ขนานถนนพระรามเก้าฝั่งขาเข้าสองช่องจราจรบริเวณแยกประดิษฐ์มนูญธรรมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มกราคมจนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีผลให้ถนนพระรามเก้า ฝั่งขาเข้าสัญจรได้ สาม ช่องจราจร สำหรับฝั่งขาออกสัญจรได้ หก ช่องจราจร อีกทั้งการเบี่ยงจราจรเพื่อดำเนินงานก่อสร้าง อาจทำให้ผู้ใช้เส้นทางไม่ได้รับความสะดวกในการเดินทาง และอาจมีเสียงดังรบกวนในช่วงวันเวลาดังกล่าว ดังนั้นหากไม่มีความจำเป็น โปรดหลีกเลี่ยงเส้นทาง สอบถามรายละเอียดการเบี่ยงจราจรได้ที่โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หก แปด สาม สี่ แปด เก้า และติดตามข้อมูลโครงการได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม อาร์ ที เอ ขีด ออเรนจ์ไลน์อีส ดอท คอม รับฟังข่าวครั้งต่อไปในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีครับ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี